ต่อกันข่าวสุดท้ายเรื่องของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือผู้ชมต้องบอกว่ากระทรวงพลังงานค่ะมีการแจกแอลกอฮอล์ให้ประชาชนทุกหมู่บ้านฟรีค่ะก็คือเขาจะมีการแจกให้ผ่านของโรงพยาบาลส่วนตำบลหรือเขาไปแจกให้อสมต้องบอกว่าวันหนึ่งเขาแจกถึง แปดหมื่น ลิตรต่อวันนะเขาจะมีการแจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสามสิบวันต้องบอกว่าถ้ารวมๆกันแล้วไปจนถึงเกือบ สองจุดสี่ ล้านลิตรเลยทีเดียว
อือฮึ
อ่ะผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะมีการร่วมกันกับปตท.ก็คือเขามีการเรียกผู้บริหารเนี่ยมาคุยกันนะคะแล้วก็ร่วมกันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องบอกว่าปตท.แล้วก็การไฟฟ้าเขามาร่วมประชุมกันมาหารือกันมาร่วมหาทางออกด้วยกันว่าจะหาแนวทางไหนในการแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องตรงนี้
อา อือฮึ
นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องแอลกอฮอล์ยังขาดตลาดอยู่นะแล้วซึ่งมันไม่ได้ขาดตลาดมากพอพี่มาร์ค
ครับ
ราคาสูงจริงๆแทบจะเอื้อมไม่ถึงพี่มาร์คอันเล็กๆอ่ะแปดสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทหลอดเล็กนิดเดียวพี่มาร์คมากแล้วทีเนี้ยถ้ามันอันใหญ่อ่ะสามร้อยห้าสิบ
<chuckles> นิดเดียวครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบ้าง
อืม
หรือบางอันสองร้อยห้าสิบเก้าขวดเล็กนิดเดียวไม่ได้ห่างกันเยอะพี่มาร์คเออบางอันเนี่ยโลโก้ก็ไม่มีสติกเกอร์อะไรก็ไม่มีขวดว่างเปล่ามาแบ่งขายก็มีคุณผู้ชม
เออ ไม่รู้ว่าผสมแอลกอฮอล์ถูกหรือไม่ถูกไปเจือจางนะครับ
จริง ส่วนผสมอะไรบ้างก็ยังไม่รู้นั่นแหละทีเนี้ยทั้งทั้งที่รู้นะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเขามีการปลดล็อกทั้งหมด
ใช่ๆ
ยี่สิบหก โรงงานแล้วนะเขาให้ยี่สิบหก
อืม
โรงงานตัวนี้อย่างที่นำเสนอข่าวไปเมื่อเดือนก่อนต้นเดือนก่อนต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเขาไม่ให้ปลดล็อก ยี่สิบหก โรงงานตรงนี้นะแต่พอณเมื่อ สองสาม ที่ก่อนผู้ชมต้องบอกเลยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเขามาปลดล็อก ยี่สิบหก โรงงานเอทานอลตรงนี้ให้สามารถนำเอทานอลมาผลิตและออกจำหน่ายแต่ว่าต้องอยู่ในการควบคุมของการดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเท่านั้นคุณห้ามผลิตเกินห้ามเอาออกมาเกิน
อืม
ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลผลิตได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นเขาจะเช็คดูทุกอย่างขนาดเอาออกมาจำหน่ายมาขายแล้วมาแจกจ่ายแล้วยังไม่เพียงพออีกที่มาคะต้องบอกเลยว่ายังไม่เพียงพอสุดท้ายมันก็เลยได้ข้อสรุปร่วมกันว่าทั้งกฟผ.แล้วก็ปตท.เขาจะมีการร่วมกันก็คือมีการจัดหาการกระจายแอลกอฮอล์ให้ทั่วถึงประมาณ
อาครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ถึงแล้วก็ทั่วประเทศเลยแต่เขาจะมีการเน้นนะเน้นไปที่กลุ่มคนอย่างเช่นผู้สูงอายุบ้างอันนี้คือกลุ่มเสี่ยงละ
อือฮึ ครับ
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ตามโรงพยาบาลต่างๆบ้างที่แบบคนที่ป่วยจริงๆนะผู้ป่วยที่เป็นโรคคือเข้าเข้าข่ายที่เป็นกลุ่มเสี่ยงละ
อา ครับ
เออประมาณนี้นะคะคือต้องบอกเลยว่าเขาต้องมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่แบบสะอาดจริงๆบางทีการล้างน้ำเปล่ามันก็ไม่ได้สะอาดเสมอไปจริงๆไหมคะพี่มาร์ค
อืม ใช่ครับเชื้อโรคไม่ตายนะ ล้างน้ำเปล่า
อ่ะจริงมันต้องฆ่าด้วยแอลกอฮอล์เยอะๆไปเลยนะบางทีเคยลองล้าง
ครับ
หลายๆร้านพี่มาคะแหมแสบมือก็มีนะ
อา <chuckles>
โอ้แสบจี๊ดเลยคุณผู้ชมคะแอลกอฮอล์นี่กัดมือจนมือลอกบางทีคุณผู้ชมคะอ่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะก็จะได้มีการจัดสรรนะคะแล้วก็ได้มีการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะดำเนินการผ่านทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของอาสาสมัครสาธารณสุขบ้างหรือว่าของประจำหมู่บ้านเช่นอสมที่เขาเรียกทั่วไปนะคะต้องบอกว่าได้มีการประชุมกันได้หารือกันให้กระจัดกระจายไปจนถึงทั่วประเทศเลยนะต้องบอกเลยถ้ามันไม่ได้ข้อมูลตรงเนี้ยบางทีมันก็ไม่ไปถึงอะพี่มาร์คบางคนเขาก็แบบไปเอามาเอามาขายบ้างคือลักลอบก็มีอะบางคน
อือฮึ อาครับ เออเป็นการกักตุน
อืม
กักตุนเพื่อเก็งกำไร นี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกัน
ยิ่งยิ่งมีข่าวมาว่าบางคนกระจัดกระจายข่าวเนี่ยจะมีเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงมา
อายิ่งกักตุนใหญ่เลยครับ
อันไหนยิ่งกักตุนเอาอาหารเนี่ยรีบหมดแล้วพี่มาร์ค
อาหาร ครับ เซวงเซเว่น โอ้โฮชนเดินชนกันระเนระนาดเลยครับ
จริง เยอะเยอะมากค่ะ
ครับ สำหรับการจัดหานั้นนะครับ ทางกระทรวงพลังงานได้ประสานงานกับ ยี่สิบหก โรงงานเอทานอล
ค่ะ
โดยพบว่ามีบางโรงงานสามารถผลิตเอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ทางกระทรวงพลังงาน โดยปตท.ร่วมมือกับกฟผ.นะครับ จะเข้าไปรับซื้อจากโรงงาน และร่วมกระจายไปยังรพสต.และอสม.คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
โดยจะใช้งบรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
อ๋อค่ะ
นะครับ สำหรับการจัดหาแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปริมาณ
อืม
แปดหมื่น ลิตรต่อวัน
ค่ะ
โดยจะแจกเป็นเวลา สามสิบ วัน รวมปริมาณทั้งหมดนะครับ สองจุดสี่ ล้านลิตรนะครับ
อืม
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วง และทราบว่าประชาชนต้องการแอลกอฮอล์เป็นอย่างมาก
ค่ะ
จึงได้กำชับกระทรวงพลังงานให้หาวิธีกระจายแอลกอฮอล์เพื่อที่อะไรครับ
อืม
เพื่อให้ถึงมือประชาชน
ให้ถึงอ่ะบางคนมันไม่ได้พี่มาคะ
ฮะ ใช่ ใช่ครับ บ้านผมยังไม่มีเลย
อ่ะจริงดิฉันอีก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ มันไม่มีเลย
คือมันยังไม่ทั่วถึงจริงๆนะ
ซึ่ง จะซื้อก็แพงแพง
มันไม่ได้แพง <laughs> มันจะล้างได้กี่วันแล้วมันจะใช้ได้กี่วันคือครอบครัวหนึ่งก็เอาวันเดียวหลอดหนึ่งใช่พี่มาร์คหมดแล้ว
ขวดติ๊ดหนึ่ง โอ้โฮ ราคา เกือบร้อย ใช่ครับ อืมครับ ใช่
นะ
โดยแนวทางล่าสุดนะครับ ที่ให้ปตท.และการไฟฟ้านะครับ ร่วมจัดหาแอลกอฮอล์ครั้งนี้ก็จะเข้าไปถึงทุกหมู่บ้าน และกลุ่มคนที่มีความจำเป็นเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเน้นนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ เอ่อ เฉพาะหน้าอะไร
และใหม่ค่ะ
โดยเร่งด่วนเฉพาะหน้า
และกลุ่มคนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเฉพาะหน้าแล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าชาวบ้านสามารถเข้าถึงแอลกอฮอล์ได้หมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะมีการแจกจ่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะมีการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตรงนี้ด้วยที่เขามาแจกจ่าย
อือฮึ โอเคครับ
โอเคต่อค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
และกลุ่มคนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเฉพาะหน้า
ค่ะ
เชื่อมั่นว่าจะเป็นส่วนช่วยชาวบ้านและให้เข้าถึงแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญในการป้องกันและต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายคือโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ ในช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โดยหวังว่ามันจะเข้าสู่ ถึงมือนะ
ภาวะปกติเร็ว แล้วก็เข้าถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็วด้วย
อาอย่างทั่วถึงนะครับ
ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้บางกลุ่มบางชาวบ้านยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของแอลกอฮอล์ได้ และบางคนก็ยังมีการล้างมือที่ผิดวิธีด้วย
ใช่ครับ อา ใช่ครับ
บางคนเนี่ยล้างมือด้วยน้ำเปล่ายังไม่สะอาดพี่มาร์ค
เออ
เออ ยิ่งพูดถึงเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย ชาวบ้านบางคนเขายิ่งไม่มีเงินที่จะซื้อด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
แถมมาเข้าข่ายตรงนี้อีกอะพี่มาร์ค
คือ ทุกวันนี้ก็นับว่าโควิดเล่นทั้งเศรษฐกิจ เล่นทั้งอะไรต่ออะไรหมดนะครับ
จริง
การหากินก็ลำบาก การทำมาค้าขายแม่ค้าพ่อค้าประชาชนลำบากเดือดร้อนกันหมดถ้วนหน้าเลยนะครับตอนนี้
ลำบากมาก จริง
แล้วชาวบ้านที่เขาอยู่ตามบ้านนอกนะครับ ขอต้องเรียกว่าบ้านนอก
ค่ะ จริง
<chuckles> อยู่ในพื้นที่ห่างไกลดีกว่า พื้นที่ห่างไกลสักหน่อย เขาก็ยิ่ง โอกาสที่เขาจะมาหาแอลกอฮอล์พวกเนี้ย มันก็ยิ่งลดน้อยลงไปครับ
เอาพูดลำบากตรงๆแต่ขนาดในเมืองยัง
มันหาบากลำบากมากใช่
ยังหาไม่ได้ แล้วจะพูดถึงอะไรในพื้นที่ห่างไกล
ใช่
หรือเขาเรียกว่า
ถูกต้องครับ
รอบบริเวณรอบนอก ยิ่งไม่มีเลยพี่มาร์ค
อา แล้วยังมาเจอเหตุการณ์กักตุน
จริง ยิ่งมีไอ้คำพูดคำจา
อา
ยิ่งมีคอมเมนต์ต่างๆนานาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายค่ะ
อา ใช่ครับ กักตุนแล้วถึงขั้นเร็ว ๆ นี้ก็มีข่าวใช่ไหม ผลิตเองแน่
อ่ะจริง
ผลิตเองขายเอง
บางคนก็คือว่าผลิตเองขายเอง ไม่รู้แหละว่าส่วนผสมมาจากอะไร
<chuckles> ใช่ครับ มัน
คุณภาพได้หรือเปล่า
ใช่
รับรองมาตรฐานเอามาจากที่ไหนอะไรก็ไม่มี
อา
ยังไม่มีจริงๆพี่มาร์ค
ใช่ ใช่ครับ
เออ
มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะครับซ่าสำหรับชาวบ้านหรือประชาชนที่เขาไม่มีความรู้
จริงค่ะ
มัน การที่จะไปตรวจสอบมันก็ลำบาก
ยากยาก
คือบางคนไปถึงปุ๊บ
มาก
เห็น อา แอลกอฮอล์ เฮ้ย ฉันอยากได้ ฉัน ฉันต้องเอา อะ ก็ซื้อไปแล้ว โดยโดย
รู้แต่ว่า
โดยไม่ไปดูส่วนผสม หรืออะไรต่ออะไรก่อนเลย
จริงพี่มาร์ค
ใช่ครับ มันก็เอา เอาไปใช้แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์
รู้แต่ว่าเป็นแอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อล้างมือได้ก็เอาอย่างเดียวอะ
อา ใช่ ใช่ คือคนนะครับ มันก็ คนที่ค้ากำไรก็สบายไป
เออ
แต่ผู้บริโภคอย่างเรา ๆ ตาดำ ๆ เนี่ยก็
ไม่รู้อะ
เดือดร้อนไปนะครับ
ขนาดแม้กระทั่งตัวเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้แอลกอฮอล์เจลล้างมืออะส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง
อา <chuckles> ใช่ครับ
แล้วควรที่สรรพคุณมันควรต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่
เออ
ส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง ยังไม่รู้เลยว่ามันทำมาจากอะไรถึงเป็นเจลล้างมือได้
อืม ใช่ครับ ต้อง ต้องศึกษา ศึกษาสักนิดหนึ่งครับ ต้องติดตามสื่อประชาสัมพันธ์ อ่าของ
ถูกค่ะ
ของกรมการแพทย์ หรือว่าหน่วยงานสาธารณสุขต่าง ๆ นะครับ ซึ่งเขาจะมีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมา
ค่ะ
บ่อย ๆ อ่า ติดตามได้ตาม ไลน์ เฟซบุ๊ก พวกนี้นะครับ ต้องเราต้องศึกษากันสักนิดหนึ่งนะคุณอีฟนะ
ค่ะ จริงพี่มาร์ค
ไม่งั้นแย่ครับ เดือดร้อน
รับรองว่าคุณได้ข่าวที่ไม่กรองแน่
นะ อาใช่ครับ
<laughs> รับรองว่ามีแต่ข่าวพูดปากต่อปากโอสิบปากไปแล้วคำคำพูดไม่มาจริงๆ เอาเป็นว่าเราต้องติดตามข่าวที่เป็นจริงๆ
<laughs>
แล้วก็ติดตามช่องที่เขาให้รายละเอียดมากๆนะคะว่าข้อมูลข่าวสารมันมาจากไหน
อืมครับ
คุณสามารถรับแอลกอฮอล์ได้จากที่ไหนบ้าง ตรงไหนที่เขา
อืม
ให้คุณได้บ้าง แจกจ่ายได้บ้าง สามารถเข้าถึงได้บ้าง เขาก็จะมีการประกาศออกมานะพยายามติดตามแล้วก็ข่าวสารที่เขาประชาสัมพันธ์เยอะ
อา ครับ
แต่ก่อนที่คุณจะติดตาม คุณต้องกรองข่าวดีๆก่อนว่าไอ้คนโพสต์อ่ะ
อา
มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้ที่มันโพสต์ต่อกันมา มันจริงแค่ไหน ไอ้คนที่มาคอมเมนต์อ่ะ อย่าคิดเองเออเองไปไกลแล้วผู้ชม
อาครับ อืม
คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งพี่มาร์ค มีคนคนหนึ่งเขาโพสต์ลงในอ่า Facebook ค่ะคุณผู้ชมคะ มีการโพสต์บอกว่ารับเนี่ยเขาไอ้แจกแอลกอฮอล์ไอเนี่ยก็เชื่อเขาไปไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์รับได้ที่ไหนอยู่ในเขตพื้นที่ตรงไหนไปเรียบร้อยแล้วอ่ะพี่มาร์ค
อะฮะ อืม เป็นไงครับทีนี้
ไม่ได้โกงอีก <laughs> โอ้
<laughs> เสียเวลาเปล่า
มิดเลยทีเนี้ยเออแปลกอะ